สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับฮอน part สามนะฮะ พบกับผมฮาร์ฟสกายนะครับ
part สอง
part สามไอสัตว์ part สองจบไปเมื่อกี้เหี้ย
ทำไมต้องด่ากู
ตายตายตายทุบทุบทุบปั๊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 บหนีไปไหนครับ อู้หนีรอด คุณหนีผมไม่รอดหรอก
Ultimate Warrior. Illusion.
เธอ
อุ้ยอะไรดัง illusion illusion อะไร
ไม่ใช่อีลูนช่างครับ อีรูนช่าง มันชื่อช่างครับ
illusion
อีรูนช่าง
โอ้ตัวปลอมใครอย่าไปสน เอาหมัดตีก็ได้นะอึ๊บ
ปุ๊บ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 เลือดผมเหลือน้อยกว่าแล้วนะครับคุณเฟรม
Legendary.
เรียบร้อยผม
อ้าว
ผมจะไม่กลับฐาน
Nemesis. Massacre.
ผมจะยืนเก๊กอยู่ตรงนี้ครับ มาเลยครับ
โอ้ย สุ่มให้ตัวนี้กูกัดกูจะเล่นเฟบอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ยอย่าฆ่าผมเลย
ไอ้สัส อือไม้ค่ายนะ
ผมตั้งใจให้คุณฆ่าครับ สงสารสงสาร ใครเข้ามาอีกวะ
ใครเข้ามาอีก
การ์ด
ขอให้รายการขอให้รายการมึงเก็ต
ไอ้เหี้ยมา
มึงอัดวิดีโอแล้วนาว
มานี่แช่งรายการกูเลย
มึงอัดวิดีโอแล้วลง channel ไหนลงเฟซ
แช่งว่าอะไร
ลงเฟซบุ๊กหรือว่าลงอะไร
ลง YouTube ไอ้เหี้ยอย่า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 หนี
ชื่อคลิปว่า
ที่คิดว่า
ชื่อ
รุน
ฮอนกากากฮอนทัว ฮอนทัวพากากทั่วไทย
ฮอนกากาก ฮอนฮอนทัวร์กากากทั่วไทย
พ่อ
เฮ้ยให้กูหนึ่งปอมมั่งดิ
ฮอนทัวพากากทั่วไทย ไอสัตว์นี่
เออเดี๋ยวกูไปดู
เดี๋ยวกูยังไม่ได้ลงกูลงคลิปนี้
เออถ้าเกิดมึงลงอ่ะเดี๋ยวกูไปดู
ครับครับ
เออเออ
กูตัดแม่งตอนนี้ออก
ไปละ
อย่าพึ่งดิเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งดิ
เอ้ย
กูแม่งเล่นทีเผยนี่ว่า
เผลอหาอะไร
ครับครับไม่เผยก็ไม่เผย โอ้สบายใจจังวันนี้เป็นวันศุกร์อู double damage ไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว
เออ กูแทงป้อมแม่งเลย
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กเรียบร้อย
กูจะ ถึง ถึงตัวจะตายแต่
ใจยังอยู่กับเธอ
อันนั้นยังอยู่ ถึงตัวจะตายแต่ตัวยังอยู่
เอ้า โอ้โหเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ยอดจะตายแต่ตัวยังอยู่ อู้อู้อู้แค่ขี้หูอยู่
อือมาแค่อะไรตรงนี้แหละ
And use the elements.
ทำไมในนั้นกูแบบปล่อยเข็มออโต้หรือว่าเนาทำไงวะ
เอา
ใครที่รู้ก็บอกด้วยนะครับ
อ๋อผมรู้ครับแต่ผมบอกคุณคุณก็ใช้เดี๋ยวผมก็แพ้สิครับ
I'm going.
ทำไงอะ
อู้ฟ้า อย่านะอย่าเล่นทีเผลอนะ
Show me the way.
รอรอรอ
อ่ารอ
รอรอ รอ
Dust in the wind.
เอาเอาตายตาย
รอ รอรอ
รอรอ
อุ้ยสัตว์อยู่เดี๋ยวปลอมโลกไอ้เหี้ย
มึงมึงเรียกชื่อบักมึงเรียกชื่อบักล่อไหมบักล่อมึงรู้จักไหมบักล่อ
เออแต่วันนี้มันเลี้ยงหลบบอลดีกว่า
เออ
ไม่มีคนตบมือให้มันอ่ะกูไปดูอยู่
เลี้ยงหลบครูอีทอะมันได้ไปแข่ง
เออคุยแม่งล้มอ่ะ
เออแม่งครูอีทแม่งลงอะเลี้ยงมันได้ไปแข่งกับพวกเขาเลยเว้ย
เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้วไม่ไม่อยู่แล้ว
ป้าป้ามึงตาย หมาหมามึงตาย
แกงหน่อไม้
I'm going.
เดี๋ยว ครับครับครับเดี๋ยวไปกินก่อน
คิดเชื่อ
All
ไปเลยไม่ต้องมายุ่ง
As you desire.
อู้ยพึ่งแม่ อู้สกิ
In a land of poverty,
ระวัง
One of your structures
บอกว่าระวัง
have destroyed a Legion tower.
นะ
อู้ทำป้อมเขาแตกอีกอ่ะ ตัวเองเนี่ย ไม่น่ารักเลย อู้ตามหลัง เราไปไหนน้องเฟรม ใส่ skill วัว เอาเอาใส่ตัวเอง
โอ้ยดีดี
โอ้ใส่
Father for you dead
ใส่ skill มั่วเนี่ยโง่จริงๆเหี้ย
Show me the way.
Father for you dead
Father for you dead แปลว่าอะไรวะ
โค้งตาย
เดี๋ยว father father เดี๋ยว
ชัดยัง
father you dead นี่พ่อพ่อตายนะ อืมมึงเอาอะไรนะคำว่าทอยมาจากไหน
Quickly.
เกี่ยวอะไรกับสปาร์ตัน โอ้จัดตัวชุดใหญ่
ไม่ได้ขยับ เฮ้ย
จัดตัวชุดใหญ่
อู้เหี้ยตัวปลอม
เฮ้ยตัดลุ้นตัดลุ้นตัดลุ้น อือหือ
อู้
ได้ลุ้นดีจังหวะดีมาก
จังหวะไม่ดีหรอก
อุ้ยกลับฐานดีกว่าเลือดน้อย
As you desire.
กลับไปเติมน้ำลงน้ำเลือดหน่อย โอ้โอ้ตามมาทำไมตามมาทำไม โอ้คิดว่าจะทันนะ ฮะ
อีกูตีป้อมด้วย
มาตีป้อมเหรอใคร เองจะหนีก่อนหรือเปล่า
หนี
ไปเลยไอ้เหี้ย
ไปละ
Crushed
เลือดเหลือนิดเดียว ออกเบอร์ซื้อแหม
มาดิ ละกา
โอ้ยอย่าเข้ามาเฟรม
ไก่ครับไก่
ซื้อไหมครับ
ซื้อไหมครับ
ไม่กลับล้อใคร
แล้วไก่
As you desire.
มึนมึนมึนตอนนี้ยังมึนอยู่มึนกับเรื่องฟุตซอลเข้าได้ไงวะ
Show me
กูกูก็งงอยู่มึงเข้าได้ไงวะแม่งเลี้ยงหลบก็ไม่ได้
โหสัตว์กูเลี้ยงหลบได้เหี้ย กูงง
เตะก็ไม่เข้าเตะโด่งเตะจิกเตะงัด อย่างเดียวอะ
ไม่ได้งัดสัตว์เขาเรียกว่า
Show me
ปั่นไซโค้งรู้อย่างไหม
ใส่โค้งอะแม่งเลยโกยจัด
เข้าไปตั้งหลายลูกสัตว์
I'm going.
เดี๋ยวได้รู้น้องเดี๋ยวได้รู้
ใส่ห่าอะไรแม่งเลยโกแบบยกขึ้นน่ะ
นั่นแหละมันไม่ได้เรียกว่าไซส์อย่างไอ้แซกนี่มันก็ไซส์ทุกลูกของมันนะแม่งเลยเกลือกับทุกลูกเลยเกลือก่อนล่ะเลยเกลือ เลยเกลือเลยเกลือ
อะไร
Transcend age and physicality.
เดกิเดเดเกลือ
เลย
เดเกลือ
อินเตอร์ อิมมอร์ทัล อิมไม่ดู
ตอนนี้ของเขาไม่มีอะไรดีเลย
เดี๋ยวเขาอิมไม่ดู
โอ้ย สามพันสี่แล้ว
ดับเบิลดาเมจ
โอ้โห ตายตายตาย ตายวันละกี่ปีตายวันละกี่ป
อู้อู้อู้
ี
อู
ตายวันละกี่ปีแลกกันไปครับ
้ แรกกันไป
The elements. Show me the way.
คุณเฟรมครับคุณอย่างเงี้ยนะ
Quickly. As you desire.
อู้อู้อู้
ตายตายแล้วกูเกิด ตานี้กูไม่เกิดว่ะ
อ๋อมึงมึงไม่เกิดเหรอวะมึงตายมึงก็เกิดไม่ใช่เหรอวะฮะมึงไม่เกิดตรงไหนวะ
กูไม่เกิดว่ะ
Makes kings.
อ่าเนี่ยเฟรมใจเย็น
ตอนนี้เรารอนานไงตอนนี้รอแป๊บเดียวไง
อ๋อตาตาที่แล้วมันก็รอเท่ากับตานี้เว้ย เฮส
ไม่ โอ้โหรูนเทพเจ้า
As you desire.
กูเป็นเทพเจ้า
เทพพง เฮ้ย ไม่ นะอย่าเพิ่งตี
ป้อมอย่าตีป้อม ชีวิตกู
ตีทำไม
Greed is good.
ถ้าไปดูรีเพย์ของเขานะแม่งเขาวิ่งมาแล้วเลือดเองใกล้จะหมดแล้วเขามาลาดป้อม
As you desire.
เลย
เลย
เนี่ยมี replay มี replay จะดวลกับใครไม่ดวล มาดวลกับกากนาวเหรอมึงอะ
เออ
Age and physicality.
อืม
ใครท้าไง แต่ก่อนนี่โอ้ยโรงเรียนนี่เขาชนะเฟรมตั้งหลาย
ใครบอกมึงกูไม่ได้บอกเลย
Show me the way.
เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดน
Quickly.
มึงเล่นอัมบดอน มึงใหญ่กูเล่น
One of your structures is under attack.
เลวานอสัตว์
Double damage.
เออได้มึงไปมึงไปฝั่งนู้น
As you desire. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โนไม่
All mine.
ใครรอดูแล้วกันใครจะตีเร็วกว่ากัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มาแล้ว
โอ
Ultimate Warrior. One of your structures is under attack.
้ มาทันก็ถือว่าโชคดีไป
ไปไป อ่ะกูยอมแพ้ตานะอ่ะกูแพ้
I'm going.
อ่าขอบคุณครับ